ขออนุญาตสอบถามพระอาจารย์นะคะ
อือฮึ
ขอโอกาสค่ะเนื่องจากก็มาที่วัดได้ประมาณ5
ตรง
เดือนแล้วอะค่ะ
อ๋ออ๋ออ่าฮะ
คือมีเรื่องจะสอบถามค่ะอย่างเช่นว่า เวลาที่เราทำงานอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่า เวลาที่เราทำงานมีความรู้สึกว่าหัวหน้าเราจะสั่งงานเยอะ
อ๋อ
รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมอะค่ะ
อ๋ออ๋อ ไม่ยุติธรรมไม่เป็นไรหรอก นะ อืม ก็นึกถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยนะ เขาจะดุจะว่าเราอะไรเราก็ ไม่เป็นไร ใช่ไหม คือไอ้ความยุติธรรมมันจะบอกยังไงอ่ะ มันประสบการณ์แต่ละคนที่ไม่เท่ากันและความมุ่งหมายความต้องการของแต่ละคนที่ไม่เท่ากันใช่ไหม เราก็มองแบบหนึ่ง ในหมู่ภิกขุก็เหมือนกันอ่ะ <coughs> ภิกขุที่ พรรษายุการน้อยไม่เคยมาเป็นภิกขุผู้มีพรรษายุการมากกว่าก็จะมองไม่เห็นมุมของผู้พรรษามาก ใช่ไหมก็จะมองแต่มุมของผู้มีพรรษาน้อยมอง แต่พอตัวเองขึ้นมามีพรรษายุการมากตัวเองก็มอง ตัวเองก็เคยเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะเคยคิดอย่างนี้เคยทำแบบนี้ อย่างเงี้ย มัน แบบแรกคือมันก็อยู่ที่แต่ละคนที่เคยอยู่ในสถานะไหน มา บ้างอย่างเงี้ย มันก็จะมีพื้นฐานความคิดที่ต่างกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรามีธรรมะเนี่ยมันแก้ปัญหาได้หมด นะ เราก็คิดว่าทุกอย่างก็เป็นอนิจจังแล้วก็วางไปทุกอย่างเป็นไปตามกรรม ใช่ไหม เขาดุด่าว่าเรา ก็ดีแล้วนะ ถ้าเราทำไม่ถูกงั้นจริงเราก็แก้ไขต่อไป นะ ถ้าเรา ทำถูกแล้วก็แสดงเขาพูดไม่ถูก สิ่งที่เขาแก้คือตัวเขาจะต้องแก้ก็ปล่อยเขาไป แล้วเราก็สัลเลขธรรมว่า เห็นคนอื่นเขาทำไม่ดีเราก็จะไม่ทำ เราก็เก็บเอามาขัดเกลาตัวเอง เหมือนบางทีเราเห็นเจ้านายดูด่าว่ากล่าวเราก็มันเป็นภาพที่ไม่ดีเนาะ ถ้าเราเป็นเจ้านายเราจะไม่ทำ เราก็มาคิดอย่างนั้น นะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ใช่เราก็ทำตามไป อย่างนี้ก่อนใช่ไหม เนี่ย
ค่ะก็เคยคิดว่า เราถ้าเราเป็นหัวหน้าเราจะไม่ทำ
อืม
แล้วพอเกิดข้อสงสัยพอไปถามก็เหมือนแบบเราอยากมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆเราต้องการคำตอบแค่นั้นเองค่ะ
อืม อืมก็ธรรมดาการพูดของคนไม่ได้ละเอียดแยบคายไปหมด นะ บางคนพูดนะ อยากมีปัญหาเหรออะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ก็อธิบายก็ได้หรืออะไรก็ได้อย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ด้วยความที่อินทรีย์ไม่เท่ากันแล้วเราไม่รู้ว่าคนเรามันอินทรีย์ไม่เท่ากัน เราก็จะคาดหวังว่าเขาน่าจะพูดกับเราอย่างนี้ แต่เราจะไป มันจะไปแน่นอนได้ยังไง ใช่ไหม เหมือนบางทีเราคาดหวังกับคนที่เรารักต้องประพฤติปฏิบัติกับเราอย่างนี้ แต่พอไม่ใช่ ก็เกิดความเสียใจเกิดความน้อยใจขึ้นมา พระศาสดาถึงบอกเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็คือให้เก็บจิตของเราไว้ประพฤติตามอำนาจจิตของท่านผู้มีอายุเหล่าอื่น ก็ทำตามความเห็นเขาซะ นะสมมติโยมเป็นลูกน้องโยมว่าอ่ะ เสนอได้โยมอยากจะเสนอ แต่ เราก็บอกว่าอันนี้เป็นแค่ข้อเสนอนะครับไม่ต้องทำตามที่นายบอก แค่นั้นเองแล้วเราก็พร้อมยินดีทำตามแต่เผื่อเป็นช้อยอีกช้อยหนึ่งถ้านายเห็นสมควรก็เอานะคะเห็นไม่สมควรก็ไม่เป็นไร ภิกขุเราก็ใช้อย่างเงี้ยเราก็มีข้อเสนอก็เสนอไปสิ ใช่ไหมแต่การที่ท่านจะเอาหรือไม่ก็อยู่ที่ท่าน ใช่ไหมอย่างนี้เราก็สบายใจ พระศาสดาถามพระอานนท์อ่ะเธออยู่ด้วยกันยังไงไม่ทะเลาะกัน ท่านก็บอกว่าข้าพระองค์เก็บจิตของข้าพระองค์ไว้ ประพฤติตามอำนาจจิตของท่านผู้มีอายุเหล่าอื่น เราก็เก็บความเห็นเราไว้ทุกคนก็มีความเห็นทั้งนั้นนะ เวลานั่งประชุมกันวนก็แหมมีความเห็นแล้วทุกคนก็คิดว่าความเห็นฉันดี ใช่ไหม เนี่ย แล้วเวลาเราบอกว่าเขาไม่ทำตามความเห็นเราแต่ในแง่มุมเดียวกันอีกคนก็บอกแล้วเราจะต้องไปทำตามความเห็นคุณเหรอ ใช่ไหมคนนั้นเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณไม่ทำตามความเห็นผม ไอ้ฉันก็บอกเธอไม่ตามความเห็นฉันอ้าวอย่างนี้มันก็ชนกันแค่นั้นเอง เพราะมันมีมานะไงเนี่ยมานะ ทิฏฐุปาทาน นะอุปทานในความเห็นพอมันปรุงแต่งขึ้นมาปุ๊บมันก็ยึดละ ยึดในความเห็น แต่ถ้าโยมไม่มีความยึดในความเห็นเห็นว่าความคิดเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ใครจะไม่ทำตามความคิดเราก็โอเค ก็ได้ ใครจะทำตามก็ได้ คือได้หมดนะ มันก็ง่ายไง โยมก็จะไม่ทะเลาะกับใครไม่น้อยอกน้อยใจไม่มีปัญหาอะไรกับใครก็ง่ายๆเรื่อยๆชีวิตก็ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะเราไม่ยึดแม้แต่ความเห็น ใช่ไหม ไม่ดีเหรอ ดีจะตาย นายบอกอะไรก็ดีค่ะดีค่ะดีหมดเลย ใช่ไหมแต่ก็ถ้าเราบอกดีหมดแล้วเกิดมันเสียขึ้นมาอ้าวแล้วเองไม่เตือนข้าเลย <laughs> ใช่ไหม แต่เวลาถ้าจะเตือนนะถ้าจะบอกก็บอกแค่เสนอแต่ไม่จำเป็นจะต้องเอานะคะ เราก็บอกเข้าไปอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเตือนแล้วเอ๊ะไม่เชื่อที่ฉันเตือนเนี่ยก็ทุกข์อีก <laughs> ใช่ไหม
ขอบพระคุณค่ะ
เออ ว่าไง
ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ
อืม
ได้มาครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นนะคะ
อืม
ตั้งแต่วันที่9จนถึงวันนี้ค่ะ เป็นช่วงที่ อยากจะมา พบพระอาจารย์แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากพี่แอลที่นั่งใกล้ๆเลยนะคะโดยบังเอิญ
เออ
ก็เป็นช่วงที่ แม่เสียครบ1 เดือนพอดีนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ด้วยอานิสงส์ของการได้ฟัง พุทธวจนะก่อนหน้านั้นประมาณ6 เดือน
อืม
แล้วก็สิ่งที่แม่ได้รับก็คือ ผิวพรรณผ่องใส
อืม
จน ได้ฟังแล้วก็จนนาทีสุดท้ายก็
อืม
ได้ส่งคลิปมาให้ทางญาติธรรมที่แนะนำด้วยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นช่วงที่เป็น วันเกิดพอดีในช่วงวันที่9ที่ผ่านมานี่นะคะก็
อ่า
ถือว่าเป็นบุญกุศลที่แม่ได้พ่อกับแม่ ได้กำเนิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ได้พบพุทธวจนะนะคะ ทุกวันนี้ก็ สิ่งที่ปฏิบัติอยู่ก็คืออย่างลงมั่นในพระตถาคต ไม่เหินห่างจากฌานสะสมสุตะ ตามรู้การเกิดดับแล้วก็มีจาคะ ที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะคะแล้วก็จะทำต่อเนื่องไป
อืม อืม
จนวาระสุดท้ายค่ะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ
ดี สาธุ เห็นนะ กระแสแห่งธรรมถูกต้องบุคคลนะเปลี่ยนกลับใจหมดนะเนี่ยมายาเครื่องกลับใจนะ <laughs> กลับใจคน จะอาจากอกุศลเป็นกุศลหมดนะ เมื่อวานก็พวกกินเหล้าใช่ไหมเลิกเลยบอกเหมือนโยมบ้านแพ้วเลยเนี่ยนะ <coughs> เอาไปให้พ่อฟังพ่อเลิกเลย นะ อย่าให้คำสอนของพระศาสดา มันอยู่แต่ในหนังสือนะเอาไปอยู่ในการทรงจำด้วย <laughs> เดี๋ยวมันจะขาดเหตุปัจจัยของการใคร่ครวญนะ ก็ต้อง อ่านแล้ว ก็ทรงจำให้ได้ให้ดีนะ มีไหมผู้ใหม่ ใครอยากคุยอะไร
ขอโอกาสครับอาจารย์ครับ ปีนี้31ธันวาเป็นวันอาทิตย์ครับ
อ๋อ
แล้วรุ่งขึ้นวันที่1ก็เป็นวันจันทร์
อ๋อ
กิจกรรมของวัดก็คงจะเหมือนทุกปีอย่างนั้นใช่ไหมครับคือ
อืมอืม
ช่วงเย็นๆค่ำๆก็อาจจะมี ถ้าโลกทั่วไปเขาก็เข้าดาวกัน
สนทนา อ๋อ
แต่ของเรานี่ก็คงจะ มา สัจจายะมานั่งฟังธรรมกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มา อืม มาคามดาว
ครับ พอลุกโพลงทั้งวันทั้งปีมาแล้ว พระอาจารย์ช่วงเวลาดีที่พระอาจารย์ได้ วางแผนไว้คือช่วงเวลาไหนครับญาติธรรมจะได้ มาให้ตรงกับที่พระอาจารย์จะได้เมตตา ข้ามดาว <laughs> พวกเราครับ ทราบว่ามีกางมุ้งด้วยใช่ไหมครับแล้วก็
อ๋อใช่ใช่น่าจะกางมุ้งกันรอบๆศาลาเนี่ยแล้วก็สนามหญ้าข้างหลัง
อ๋อ ครับ
หืม มีมุ้งใหญ่กางให้
ของวัด
อ่า
เตรียมไว้ให้
ประมาณใช่ใช่
โยมไม่ต้องเอามานะครับ
โยมไม่ต้องเอามา
ครับครับ
<laughs> โยมจะเอาเต็นท์มาก็ได้ อืม อืม
เริ่มกี่โมงดีครับพระอาจารย์ครับ
ก็ ช่วง
เวลาดีครับค่ำๆแล้วครับ
ค่ำๆ
อ๋อ
ก็มีสนทนาธรรมเช้าแล้ว
ใช่ครับ
บ่ายแล้ว
ครับ
นะเราก็ไป ทานข้าวอาบน้ำอาบท่ากันกลับมาก็ต่อ นะสักทุ่มทุ่มครึ่ง
เอา
อะไรอย่างนี้ก็ได้อาทิตย์ค่ำ
อาทิตย์ค่ำนะครับ
<laughs> อ่า
สิ้นปีนะครับ
นะ
ครับ
อืม ก็เดินสลับนั่ง
เดินสลับนั่ง
อืม อืมไม่ต้องทรมานกายมากไปก็ได้
ครับ ครับ แล้ว หมายความว่ากิจกรรมจะสิ้นสุดก็คือเทศเสร็จอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็
เทศเสร็จ ก็อาจจะเทศเสร็จ4 ทุ่ม 5 ทุ่มอะไรอย่างนี้ก็ แล้วแต่แล้วเราก็ อ่า อ่าฮะกี่ทุ่มก็ได้ไม่อยากกำหนดนะแล้วแต่
ครับ
อืมอืม
แล้วก็ถ้า ไม่มีที่พักก็ไปกางเต็นท์ฝั่งนู้นเอาใช่ไหมครับฝั่งพุทธโคตนะครับ
อ่า อ่าใช่ ใช่ใช่
เพราะได้ทราบว่าที่พักเต็มหมดแล้วนะครับ
อืมใช่
หรือแค่อาทิตย์สองอาทิตย์เอง
อ่า
ครับ นี่ก็คือ ช่วงเช้าก็มาทำบุญตามปกติ
อ่า
แล้วก็บ่ายก็ฟังเทศน์
อืม
ค่ำก็ฟังเทศน์อีกนะครับ
อ่า
แล้วรุ่งขึ้นวันที่1ปีใหม่
อืม
2561 ก็มีตักบาตรเหมือนเดิมอีกนะครับพระอาจารย์ก็ยังอยู่นะครับ
มีตักบาตร ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็มีฟังเทศน์อีกนะครับ
อ่าฮะ ใช่ใช่
ได้ครับก็คือจะได้กิจกรรม
เรียกว่า กิจกรรมกุศลตลอดวันตลอดคืน
ใช่ครับครับรู้สึกจะ2 วันเลยนะ
ไม่อิ่มไม่พอในกุศลธรรมทั้งหลาย
สลธรรมทั้งหลาย ครับ สาธุครับ
อืม
ฮัลโหล
อ่าฮะ
พระอาจารย์ขอนมัสการเจ้าค่ะ
อืม
หนูเพิ่งบินมาจากฟินแลนด์เพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้ค่ะ
มาจากฟินแลนด์โอ
จ้ามานี่เป็นครั้งที่สองแต่มาเที่ยวที่แล้วมันมาเวลานิดหนึ่ง
้ อ่าฮะ
วันนี้ก็จะมานิดหนึ่งน้องสาวท้องร่วงค่ะก็รีบ ท้องร่วง ท้องเสียค่ะ
อืมอ่า
อยากจะขอถวายปัจจัยพระอาจารย์
อ่า
โมทนาธรรม หนังสือธรรมะด้วยและหนูอยากขอความเมตตาจากพระอาจารย์หน่อยนะเจ้าค่ะ อยากได้หนังสือสายทยายธรรมและ
อืมอืม
หนังสือ ทำทาน
อืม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 
ทำบุญ อย่า พระโสดาบันด้วยค่ะ
อืมอืมทานสัตยายธรรมโสดาบันอ่า
อย่า หนังสือภพภูมิด้วยเจ้าค่ะเพราะว่า
อ่า อ่า
ทางบ้านนะ คนเฒ่าคนแก่มันที่หนูเอาไปเที่ยวที่แล้วไม่พอโรงพยาบาลก็ไม่พอค่ะ แต่เที่ยวนี้หนูขอไม่มากนะคะเพราะว่า
อืม อืม
หนู
ต้องนั่งเครื่องกลับเดี๋ยวน้ำหนักเกินเลย
จะไป ไม่ใช่พระอาจารย์
อืม
ไม่ใช่นะคะ หนูก็เอาจะไปประมาณซะก่อนนะคะพระอาจารย์เมตตา
อืม
อย่างละ10 เล่มได้ไหมเจ้าค่ะ
อืมอืมอืม ได้
หนูปฏิบัติตามที่คำพระอาจารย์บอกทุกประการเจ้าค่ะอย่างลงมั่นต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ่า อ่า อ่าดีดี ดี
และ ชย วันหนึ่ง4 ครั้ง
อ่า
นั่งสมาธิ4 ครั้ง
อืม
ละนันทิตามพระอาจารย์บอกทุกประการ
อืม โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ทำงานก็แบ่งเวลา
อ่า
ฉัตรชยะด้วย
อืมอ๋ออย่างนี้เป็นลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาเลยนะ
ถึงบ้านอาบน้ำเข้าห้องพระ ฉัตรชยะด้วยนั่งสมาธิก่อนนอนด้วย
อืมอืม
บางครั้งก็6 ชั่วโมงบางครั้งก็3แล้วแต่เวลา บางครั้งก็ครึ่งชั่วโมงแล้วแต่เวลาแบ่งเวลาตัวเอง
อืมจะทำเป็นประจำ
บางครั้ง 15จะทุกวันหนูรู้จักพระอาจารย์ก็เพิ่งพ.ศ. 15 เดือนตุลาวันที่15หนูมาที่นี่
อืม
หนูเชื่อมั่นเป็นคำของพระพุทธเจ้าค่ะ
อืม
ขออย่างลงมั่นต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม
เป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้ต้นไปเจ้าค่ะ
อืมสาธุอืมเห็นนะ
ขอบพระคุณพระอาจารย์มากนะเจ้าค่ะ
พระศาสดาเราได้สาวกเพิ่ม <laughs> อืม
ท้องเสีย
อ่า อ๋อ ป่วยป่วยอาพาธอาพาธผู้เจ้ายกเว้นให้
ยังไม่ได้นอน
ตรงไปเลยค่ะเดินตรงไปเลยค่ะ
อืม
ตรงไปเลย เข้าไปเลย
เดี๋ยวก็จะเลิกพอดีอ่ะ จะเที่ยงละ เร็ว <laughs> ไม่เที่ยง อืม เรียบร้อยเดี๋ยวมีคนมายกไป นะ
วันนี้ตรงเอาหนังสือตรงไหนคะอาจารย์
เดี๋ยวประเสริฐจัดให้โยมพนะ
คือเอาหนูก็จะเอากลับไปฟินแลนด์ด้วยทำให้เพื่อนด้วยค่ะ
ดีดีดี
ช่วย สาธยายทำให้เพื่อนฟังแล้วก็
อ่า
เข้ากับหนูสามารถทำได้
อ่า
แล้วให้คนปฏิบัติตาม
ดีดีดี
ขอบพระคุณพระอาจารย์มากแล้วก็ค่ะ
อ่า
กินยาดีไหมพระอาจารย์
เออ
ป่วยยังไม่หายเลย
ยาดีเหรออานาปานสตินี่ละยาชั้นเลิศ
บางทีก็หลงบางทีก็ลืมพระอาจารย์
เหรออานาปาบ่อยๆรู้ลมหายใจเข้าออก
บางทีก็ลืมพระอาจารย์บางทีก็ลืมบางทีก็
นะ อ่า ไม่เป็นไรลืมแล้วก็ฝึกนั่นแหละเป็นการฝึก
นึกขึ้นได้ก็มาดูลม
นั่นแหละเยี่ยม
บางทีก็พุทโธพุทโธในใจ
โอ้ไม่อะลมอย่างเดียวอย่าแถมสิ
ดูลม
ชอบแถมเนี่ย ต้องอย่างลงมั่นแบบคนโน้น
หนูบอกเขาจัดขยะให้ได้กับปากหนู
นะ เออ
จัดขยะคล่องเพียบเลย
ใช่
ก็หนูก็ทำก่อนนอนทุกวัน
ต้อง ต้องเชื่อพระพุทธเจ้า
เชื่อ
คนเดียวเป็นหลัก
ก็
การเชื่อพระเจ้าหมายถึงต้องวางความเห็นคนอื่นด้วยนะ ไม่ใช่เอามาผสมกันอันนี้ไม่ได้เชื่อจริงนะเนี่ย ต้องวางความเห็นคนอื่นแล้วเชื่อแต่พระพุทธเจ้า
เชื่อ
นั่นแหละแล้วก็เอาของพระเจ้ามาทำล้วนๆนี่แหละอันนั้นแหละใช้ได้เลย นะ
ก็นั่งสมาธิก่อนนอนก็ทำก่อนนอนก็ถือว่าสมาธิเป็นสิ่งตัว
อืม อืมใช่ ดีแล้ว
บางทีก็ลืมอาจารย์
อืม
บางทีก็ดูลมบางทีก็ลืม
อ่า
บางทีดูลมแต่ว่าจิตมันไปโน้น
นั่นแหละรู้ตัวก็ดึงมา อย่าให้มันไปนาน
บาง ทีนั่งสมาธิ ตอนนั่งสมาธิตอนไม่นั่งสมาธิไม่รู้มันไม่คิดเวลานั่งสมาธิไม่รู้ว่าอดีตอนาคต ปัจจุบันมันมารุมล้อม
ใช่ ระหว่างวันก่อนนั่งเนี่ยก็ทำด้วยคอยทิ้งความคิดเรื่อยๆทิ้งเรื่อยๆ แล้วก็รู้ลม บ่อยๆเวลาพอนั่งมันจะได้สงบได้ไวเนาะ อืม ไปนะประเสริฐไปจัดให้ข้างหลังนะไป ไปเอาข้างหลังเนาะ
ป่วยเสียกินแล้วบ่หาย เขาก็แซ่บ
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับ กราบนมัสการครับ
ว่าไง ว่าไงเอ่ย
นี่ครับ ครับ ครับ ผมเป็นผู้ใหม่นะครับ
อืม
ก็มาฟังหลายหนหลายครั้งแล้วนะครับ กรณีผมก็เหมือนญาติธรรมน้องผู้หญิงนะครับก็เป็นผู้ปฏิบัติงานอยู่ เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ ผู้บัญชาก็ เรียกเข้าไปในห้องพร้อมกับลูกน้องหลายท่านแล้วก็สั่งงานพร้อมกับว่ากล่าวด่านะครับ แล้วผมก็นิ่ง นะครับ เพราะเรามีจิตมีที่พึ่งแล้วได้มาศึกษาธรรมะนะครับ
อืม
พอดีน้องเขาออกมาเขาบอกว่าเอ๊ะรองทำไมเจ้านายด่าขนาดนี้ทำไมยังนิ่งอยู่ได้ครับ ก็ผมมีธรรมะผมมีที่พึ่งจิตมีที่พึ่ง เสียงที่มากระทบหู พระเจ้าบอกก็เสียงปกติทำไมเสียงสรรเสริญมาคุณดีใจล่ะ
อืม
เสียงด่ามาทำไมคุณเสียใจล่ะคุณโกรธเขาล่ะ
อืม
เสียงก็คือเสียงนะพระเจ้าบอก
ใช่
คุณ ไปตามมันทำไมผมมีที่พึ่งผมก็ไม่มีความโกรธกับเขาเขาพูดไปถ้าเผื่อเหมือนพระอาจารย์ว่า ถ้าเรามีโอกาสเราเป็นผู้บัญชาเขาสิ่ง นั้นเราก็จะไม่ทำกับผู้ใต้บัญชาเพราะผู้บัญชาก็ไม่พอใจกับเราอันนี้ผมก็ได้ยึดถือปฏิบัติมาจนผมเป็น
อืม
ขึ้นเป็นผู้บัญชาเป็นผู้อำนวยการผมก็ใช้หลักธรรมกับปฏิบัติกับผู้ใต้บัญชาผู้บัญชาก็
อืม
ความเครียดก็จะลดน้อยลงกลับเข้ามาแบบยิ้มแย้มแจ่มใส
ลดลงใช่ อ่า
ผมกลับออกไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่หน้าบูดหน้าบึ้งใส่กัน
ดี ใช่ ใช่ใช่
ก็ต้องขอกราบพระคุณพระอาจารย์มากครับ
เนาะดีนี่แหละธรรมะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมใช่ไหมให้มีความสุขความเจริญนี่ อ่าก็พอดีแก่เวลา
ขอโอกาสครับผม
อืมอ้าวแถม
<laughs> ผมผู้ใหม่นะครับผม
อ่า
ปัจจุบันนี้คือปฏิบัติอยู่ทุกวันนะฮะ
อืม
แต่ผมนั่งแบบยาวๆไม่ได้ นั่งได้ทีละ
อืม
เป็นนาทีอย่างเงี้ยแต่วันหนึ่งเก็บเยอะๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
อกอย่างนี้พอไปได้ไหมครับ
อ๋อ ได้แล้วนานกว่ารัดนิ้วมืออีก <laughs> เขาจะขอรัดนิ้วมือแค่นั้นเอง
ครับ
นะ
แล้ว ผมไม่เห็นการเกิดดับแต่ผมพยายามมองว่าความคิดของเราเราควบคุมไม่ได้
อ่า อ่าโยมไม่เห็นเกิดดับเห็นเปลี่ยนไหมล่ะ
เห็นครับ
พอแล้วเห็นเปลี่ยนเรื่อยๆนะ
อ๋อ
อนิจจังละเห็นอนิจจัง
ครับ
อนิจจสัญญาเห็นชั่วลัดนิ้วมือเนี่ยโอ้โหมีคุณมหาศาลนั่นแหละนะ
ครับ
อานิสงส์มากกว่าให้ทานมากกว่าสร้างโน่นนู่นเยอะแยะไปหมด
บาง คือบางทีมันบอกไม่ได้ว่าแค่รู้หรือว่ามันจับจิตจับใจว่ามันเปลี่ยนจริง
อ่า
มันแบบบางมันรู้ด้วยแบบมันไม่ใช่แบบว่าเรานั่งเฝ้ามันนะฮะอยู่ดีเผลอแล้วนึกได้อ้าวนี่ฉันคิดไปแล้วเนี่ย
นั่นแหละ อืม อืม
แล้วกลับมาอยู่ที่กาย
แล้วอย่างน้อยเห็นที่หลังก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อครับ
เห็นที่หลังเราก็ป้อนอนิจจสัญญาเข้าไปว่าเออเนี่ยมันไม่เที่ยง
ครับ
ใช่ไหม นั่นน่ะมันเป็นสัญญาที่เป็นส่วนประกอบแห่งวิชา
อืม
มันก็จะค่อยๆฝังใจเข้าไปเรื่อยๆ นะในความไม่เที่ยง
ครับ
อย่างติดต่อสม่ำเสมอ ไม่ขาดตกบกพร่อง
อืม
มันก็จะค่อยๆเป็นไป
มัน พอได้ทำอย่างนี้บ่อยๆมันทำให้เราผมรู้ว่าตัวเองอ่ะเหมือนกับว่า มีสมาธิสั้น
อืม
ทำอะไรแล้วแต่เนี่ยมันจะเหมือนกับว่า มันทำได้ช่วงหนึ่งระยะสั้นๆอย่างเงี้ยอันนี้
อืม
มันเป็นเหตุผลของการนั่งสมาธิได้ไม่ยาวไหมฮะ คือบางวันนี่มันฟุ้งนี่ฟุ้งจนคิดว่านั่งเนี่ยอย่าเรียกว่าเป็นนาทีเลยวินาทีนี้เราก็เอาไม่อยู่
อืม อืม อืม
สักครั้งเลย
นั่นมันเป็น ธรรมชาติธรรมดาของผู้ใหม่
ครับ
ใครก็เป็น นะคนได้สมาธิดีๆถ้าไม่ทำนานๆก็ตกเหมือนกันก็เป็นอย่างเงี้ย มันเป็นธรรมชาติเลย ก็เพียงแต่เราทำตามหลักการพระศาสดาคือดึงกลับ ดึงกลับดึงกลับอย่างเดียว ระยะแรกๆเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรละเอาแค่ดึงกลับไปสักปีสองปี นั่งดึงกลับอย่างเดียวพอ แค่นี้มันจะดีขึ้นดีขึ้น เราทำตัวเป็นเสาเขื่อนเสาหลักไงกายคตาสติเนี่ย จับสัตว์6ชนิดมาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลัก ตาจะฉุดเอาภิกขุไปหารูปที่น่าพอใจ หูจะฉุดเอาภิกขุไปหาเสียงที่น่าฟังเสียงที่ไม่น่าฟังก็รู้สึกอึดอัดขยะแขยง จมูกจะฉุดไปมันจะฉุดไปหมดนะทุกอายตนะผัสสะเรามีตลอดนะ แต่ฉุดแล้วเราก็รู้ลม ฉุดไปแล้วเราก็รู้ลมแล้วก็ทำอย่างนี้ต่อไปมันก็เริ่มเป็นอุปนิสัยในการรู้ลม เราเอากายคตาสติมาทดแทนเนี่ยมาแทนการฟุ้ง มันฟุ้งได้เราก็รู้ลมได้ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ไปมันทำหน้าที่ฟุ้งเราทำหน้าที่รู้ลมไป จริงๆแล้วมันก็เราทั้งคู่นั่นแหละ นะ <laughs> แต่ว่าเราไม่รู้อะนะเราก็คิดว่าไอ้นั่นมันไม่ดีไอ้นี่มันดีเราก็แยกก่อนอกุศลนี่กุศล แล้วก็ทำ ซึ่งจริงๆทำตรงเนี้ยทำไปเรื่อยๆมันได้ถึงนิพพานเลยนะ แต่เราต้องมีองค์ความรู้องค์ประกอบแต่ละอันว่าอ๋อมันถึงยังไงดังนั้นแรกๆเนี่ยอาจจะสงสัยอะไรทำแค่นี้เองเหรอถึงนิพพานถึงทำแค่นี้แหละ นะ แต่พอเรารู้เหตุผลหมดแล้วเราจะมั่นใจ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมดูแล้ว ผมคิดว่าตัวเองพัฒนาอย่างหนึ่งก็คือในระหว่างวันน่ะ
อืม อืม
ผมจะรู้ตัวคือกายคตาสติเป็นระยะระยะบ้าง
เป็นระยะระยะนี่ก็ดีแล้วไง
เดินเดินบางทีอ้าวเดินอยู่นะ
อ่า
บางทีฟุ้งไปอย่างเงี้ยก็กลับมาอยู่ในสภาวะตอนที่เดินอยู่เงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม
อันนี้พอเป็นการพัฒนาใช่ไหมครับ
พัฒนาแล้วนะแต่บางทีบางคนพัฒนาแค่เนี้ยปีหนึ่ง2
ครับ
ปีก็คือแช่อยู่แค่เนี้ย นะไม่แน่นอนดังนั้นใครจะแช่ตรงไหนนานขนาดไหนไม่ต้องไปกังวล บางทีแช่ตรงนี้แล้วบทมันจะก้าวหน้ามันปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย นะ ไม่แน่นอนหรอกตรงเนี้ย ดังนั้นอย่าไปดูถูกตัวเอง นะ
ครับขอบคุณครับ
ดีดีแล้ว ก็ ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ ได้มาทำบุญถวายทาน มาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ในคำของตถาคตมากระทำกิจด้วยการฟังด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเรา ได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ